วันนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับคอนเทนต์ที่เพื่อนๆทางบ้านขอมานะครับบอกว่าเฮ้ยพี่ตั้มรอบที่แล้วเนี่ยที่เราทำคลิปกันเนี่ยไม่ใช่เรากูคนเดียว
ครับ ครับ
รอบที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปแนะนำ10 iPhone น่าซื้อ
อ่า
ในปี 2022 ไป
ใช่ครับ
ทีนี้ก็จะมีบางคนเนี่ยนะครับมาคอมเมนต์บอกเฮ้ยพี่แล้วรุ่นนี้มันยังน่าซื้อไหมซึ่งเราเนี่ยซื้อมาทำรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูได้แค่บางรุ่นเพราะว่าสตุ้งสตังเราก็ไม่มี
มีแต่ไม่ซื้อ
มีแหละแต่ว่าใช่เราไปทำอย่างอื่นกัน สวัสดีวันนี้ผมแบงค์เกมชายเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับ stand ของผมเองโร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  อันนี้เขามีแต่ Star Platinum
ครับผมเอาคิดไม่ทัน <laughs> Star Trek แล้วกัน
แล้วแต่มึงเฮ้ยกูชอบดูนะ
ครับผม ชอบดู Star Trek
ไม่ชอบดูหนังเอ้ยอะไรวะเอามาต่อเลยครับ
ลาก่อนครับ
วันนี้มากันเร็ว วันนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับคอนเทนต์ที่เพื่อนๆทางบ้านขอมานะครับบอกว่าเฮ้ยพี่ตั้มรอบที่แล้วเนี่ยที่เราทำคลิปกันเนี่ยไม่ใช่เรากูคนเดียว
ครับ ครับ
รอบที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปแนะนำ10 iPhone น่าซื้อ
อ่า
ในปี 2022 ไป
ใช่ครับ
ทีนี้ก็จะมีบางคนเนี่ยนะครับมาคอมเมนต์บอกเฮ้ยพี่แล้วรุ่นนี้มันยังน่าซื้อไหมซึ่งเราเนี่ยซื้อมาทำรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูได้แค่บางรุ่นเพราะว่าสตุ้งสตังเราก็ไม่มี
มีแต่ไม่ซื้อ
มีแหละแต่ว่าใช่เราไปทำอย่างอื่นกัน ก็เลยไปทำข้อมูลมานะครับแล้วก็นั่งนึกดูเอ๊ะมันมี
ครับผม
iPhone รุ่นไหนบ้างวะที่ถ้าเราอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆไม่ต้องซื้อหรือว่าไม่ควรซื้อ
เออ
หรือต้องระมัดระวังในการซื้อเนี่ยนะครับมีรุ่นไหนบ้างนะครับคัดมาแค่ประมาณ5รุ่นเพราะว่ามากกว่านี้เดี๋ยวกูโดนเขาฟ้อง
ใช่ อืม แค่นี้ก็จะโดนแล้วจริงๆผมว่าน่าจะเป็นช้อยที่ดีนะถ้าเกิดทำแบบไม่น่าซื้อไปเลยรุ่นที่มันนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันจะดูน่าซื้อขึ้นมาทันทีใช่
ครับ ใช่นะครับแล้วก็เราเอามาเนี่ยแค่รุ่นที่มันมีขายมือสองแล้วก็รุ่นที่ยังพอแบบใช้งานได้จริงใครที่ใช้รุ่นไหนอยู่นะครับก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับเผื่อบางท่านบอกเห็นแย้งกับพวกเราอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับพูดคุยกันได้นะครับเราเป็นประชาธิปไตยเฮ้ยอะไรวะ
ครับ อืม ครับ ไม่มีอยู่จริง
โอเครุ่นแรกนะครับคือ
iPhone X
เอา X ให้ดูทีหนึ่ง
โอ้
เว็บ X ไอ้เหี้ย
เพิ่งทำคลิปไว้ให้ดูล่าสุดเลยก็
ครับ ถ้าล่าสัตว์จะเป็นยังไงเมาคลีล่า
เมาคลีล่า
มองทานี่รู้ใจกันเลยจริงๆเนี่ยอ่ะ iPhone X เป็นยังไงมือสองตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับแบงค์
มือสองราคาประมาณสัก 7-8 พัน
นะครับ
9,000
พักอยู่ประมาณนี้เฮ้ย
10,000
10,000 ถ้าพันลำจะเป็นยังไง
เราเคยอะดิ
เฮ้ยก็ไปด้วยกันเนี่ย
เราบ่อย ก็นั่นแหละราคาประมาณนั้นครับผมก็เล่าสเปคก่อนดีกว่า
ครับ ไม่ต้องเล่าสเปคเลย
ไม่เล่าเหรอ
ไม่เล่านะครับเพราะว่าให้เล่าเท่ากับแช่ง
เอามาเลยแล้วกัน
กูว่าคนดูไม่ได้สาระแล้วแหละคลิปนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
What?
คือ iPhone X เนี่ยนะครับราคามือสองตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 9,000 บาท
ครับ
เอาข้อเสียก่อนเลยที่ทำไมเราถึงไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้คุณซื้อในปี
โอ้
2022 นี้
มาครับ
อันดับแรกคือจ
อ่า
อเนี่ยนะครับจอมันพังง่าย
ครับ
มีจอเหลืองจอม่วงจอเขียวจอเป็นเส้นประเด็นคือว่าจอเสียไม่เป็นไรแต่เวลาคุณอยากจะซ่อมเนี่ยนะครับค่าซ่อมจอมันแพงมากราคาค่าซ่อมจอเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ
ครับ
10,000 มือสองเท่าไหร่ตะกี้
มือสอง 9,000
ค่าซ่อมจอเท่าไหร่
10,000
กำไรเห็นไหม
19,000
ครับดังนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้กับเพื่อนๆซื้อเพราะ 1 จอ 2 ก็คือเรื่องของตัวสแกนหน้าที่มันช้าแล้วก็พังบ่อย
จอ ครับ
นะครับเอาง่ายๆไม่ต้องใครครับน้องรหัสผมเองนะครับน้องรหัสผมใช้
อืม
iPhone X อยู่ก็ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กมันทำหล่นกันบ่อยนะครับผู้ใหญ่ก็ทำหล่นอันนี้พุ่งตรงแต่ว่า
ครับ
iPhone X เนี่ยมันเป็นตัวแรกที่มาพร้อมกับตัวสแกนหน้าพอคริสตัลมันพังขึ้นมาแล้วเนี่ยครับมันจะซ่อมให้กลับมาก็แพง
อืม มันเปลี่ยนยกแผงเนาะ
ใช่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่มันจะซ่อมไม่ได้เลยก็มีดังนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าโอเคสแกนหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้วแหละ2มันช้ากว่ารุ่นใหม่ๆแล้วก็สุดท้ายเลยคือมันพังได้ง่าย
ครับ ครับ
นะครับนี่คือแจ้งไว้ก่อนเลยนะคือเรื่องของตัวสแกนหน้าที่พังบ่อย
ครับผม
นะครับอันดับที่3ก็คือเรื่องของความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่เสื่อม
อ่า
นะครับนี่คือจุดหนึ่งที่ผมกับแบงค์เจอมา
ครับผม
เป็นไงบ้างเวลาเล่นเกมแล้วแบตเตอรี่เสื่อม
เสื่อม <laughs> คือเล่นได้ประมาณ2ชั่วโมงก็หมดแล้วครับคือในมือถือปัจจุบันนี้ผมให้เลยต่ำๆมา5ชั่วโมงถ้าเทียบกับ
ครับ
iPhone X 2ชั่วโมงต่างกัน3ชั่วโมงโอ้โหหายไปเร็วมาก
ใช่ 3 ชั่วโมงนี่เราเรียกเด็กมาใช่ไหม
เดี๋ยวเล่นเกมไปด้วยนะเรียกเด็กมาเล่นเกมเรียกเด็กมาเล่นเกม
ใช่ใช่ใช่เรียกเด็กมาเล่นเกมเป็นเพื่อนนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวความร้อนเป็นไงบ้าง
ครับผม อืม
iPhone X ร้อนไหม
ร้อน
มีคนมาคอมเมนต์คลิปที่ผมเพิ่งลงกับแบงค์ไปเนี่ยเขาบอกเฮ้ยพี่ iPhone X แม่งร้อนจริง
ครับ
ผมเนี่ยใช้วิธีการแบบแปะพัดลมทั้ง
พัดลมช่วยใช่
แล้วคือแบบคุณจะใช้ชีวิตให้มันยากลำบากทำไมวะกับการจ่ายเงิน 10,000 บาทเล่นเกมแล้วก็ต้องมาแปะพัดลมต้องอยู่ติดปลั๊กคือมันไม่
ใช่
make sense ถ้าแบตเสื่อมนะครับค่าเปลี่ยนแบตอยู่ที่ประมาณ
1,500
1,500 จนถึง 2,500 เป็นราคาที่คุ้นเคยที่ผายเลยหมายถึงว่าเวลาเปลี่ยนแบตเป็นราคาที่
2,500ครับผม ครับเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนไม่ซ้ำ
เปลี่ยนบ่อย ไปกับตากล้องคนก่อนหน้าด้วย <laughs> วันนี้ตากล้องเราเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่ามันไปติดภารกิจอยู่
นะครับ <laughs> น่าจะยังไม่กลับ
ยังอยู่แถวรัชดาเราจะไม่บอกว่าตากล้องชื่อน็อต
ครับผม
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
อย่างที่4ครับที่เป็นข้อเสียของมันใน iPhone X ก็คือเรื่องของตัวการเล่นเกมแล้วมันกระตุก
ครับ
ไอการเล่นเกมแล้วมันกระตุกเนี่ยแบงค์ไปทดสอบมาแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของความร้อนไม่ใช่แค่เรื่องแบตเสื่อม
ใช่ ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของตัวประสิทธิภาพ CPU กับตัวหน้าจอที่มันละเอียดกว่าตัว
อืม
8 Plus
ครับผม
ใน generation ที่เดียวที่กันที่ออกมานะครับทำให้เวลาเล่นเกมมันไม่ค่อยฟินเอาอย่างเกม RoV ที่แบงค์ไปเล่นใหม่เป็นไงบ้าง
โอ้กระตุกหนักเลยครับ
อืม
คือไม่ใช่ว่ามันกระตุกแค่เครื่องนี้นะคือตอนที่ผมลงคลิปไปคอมเมนต์ที่เข้ามาก็บอกว่าเป็นเหมือนพี่เลยครับประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีบางคนที่บอกว่าตอนที่ผมเล่นแล้วก็เปิดพัดลมด้วยมันก็จะดีขึ้นกว่านี้หรือว่าตอนที่ผมปรับเป็นต่ำสุดมันก็เล่นได้ดีขึ้นกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น
อืม อืม อืม
iPhone อ่ะ
อืม
เราจะซื้อมาปรับต่ำสุดไหม
ใช่หรือแม้กระทั่งไม่ใช่หมายถึงว่าใช่คือกูเห็นด้วยกับมึง
ใช่เหรอใช่เหรอ โอเคโอเค
จะบวกกูซะแล้ว
เชี่ยว
<laughs> นี่เพื่อนเอง
ขอโทษขอโทษ
ในความหมายของผมคือว่าเจนที่มันออกมาพร้อมกันอย่าง iPhone 8 Plus อ่ะ
ครับใช่
มันไม่เป็นไอ้ที่ iPhone 8 Plus อ่ะผมกับแบงค์เล่นปรับสุดเล่นกันอ่ะก็ฟินนะแบตเตอรี่เสื่อมกว่า
สบาย
iPhone X ด้วยซ้ำมันร้อนมันเล่นเกมไม่มีความสุขอ่ะถ้าเกิดคุณจะซื้อมาเล่นเกมนี่
81% ครับ
iPhone X นี่เป็นรุ่นที่ผมไม่แนะนำเลย
ใช่
นะครับนี่ก็คือที่เราไปเจอมานะ
อืม
แต่ถามว่าข้อดีเขามีไหมคนเราเนี่ยอย่ามองแค่ด้านเดียว
เฮ้ย
โลกนี้มันเป็นโลกเทาๆอันดับแรกคือเรื่องของดีไซน์
อ่ะ
อันนี้แบงค์ชอบไหมดีไซน์มัน
ชอบมากคือมันยังดูหล่อดูทันสมัยแล้วก็มันยัง modern อยู่อ่ะ
คือเอาง่ายๆครับถ้าเกิดว่าใครทันยุคที่มันเปิดตัวมาเนี่ย
ครับ
มันเปิดมาด้วยราคา 40,000 กว่าบาทไม่ธรรมดาไม่ใช่ขี้ๆนะเยี่ยวเอง
เยี่ยมเลย
กูว่าแล้วคือมันแพงมากนะครับมันทำให้มันดูแบบดู
ครับ
modern แล้วก็ดูไม่เก่า ถ้าเราเทียบกับราคาเดียวกันเนี่ยเราจะได้8 Plus เราจะได้พวกนี้มันดูแก่ๆไปละอันนี้ดูยังใหม่ยังหล่ออยู่
ครับ
2 ก็คือเรื่องของจอมัน
จอเป็น OLED
ใช่ ถ้าเกิดว่า8 Plus เป็นอะไรครับแบงค์
IPS LCD
ใช่
ขนาดหน้าจอ <laughs> ชินชิน
<laughs> คือใช่คือจอมันเนี่ยดีกว่า8 Plus ตรงที่ความละเอียดสูงกว่า panel ดีกว่า
ครับผม
เวลาไถ feed Facebook โซเชียลอย่างเงี้ยมันฟินกว่านะครับเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบใน
ลื่นกว่า ใช่ครับ
iPhone X มากๆ แล้วก็ขนาดหน้าจอสัดส่วนหน้าจอเป็นจอเต็มด้วย
ใหญ่กว่า จอใหม่
อย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของ wireless
อืม
การกันน้ำกันฝุ่น
ครับผม
ถ้าเป็น gen ก่อนหน้านี้อย่างเช่น7 Plus 6s อย่างเงี้ย
ตกลงไปใช่ไหม
พวกเนี้ยมันจะเป็นตัวเครื่องเหล็กกลายเป็นว่ามันจะไม่รองรับฟีเจอร์ wireless charge
อ่า
แต่ว่า iPhone X เนี่ยมีฟีเจอร์ wireless charge
ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือถ้าเราเทียบกับ8 Plus เนี่ยนะครับโหมดในการถ่ายรูปรวมถึงเลนส์กล้องในการถ่ายรูปเนี่ยมันจะดีกว่า8 Plus เนี่ยมันจะไม่มีโหมดเซลฟี่กล้องหน้าที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอแต่
ครับ อืม
iPhone X มีแต่คือชิ้นเลนส์เดียวกันนะ CPU เดียวกันแรมเดียวกันแต่ว่ามีคือ
มีครับ อ๋อ จริงเหรอ 8,000ไม่ยอม
<laughs> iPhone X เนี่ยแม้ว่าจะเป็นรุ่นแรกที่เราไม่แนะนำให้คุณซื้อแต่มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ครับ
อันนี้คุณ weight น้ำหนักเอาเองแล้วกันนะครับอย่างที่เล่าไปว่าโลกนี้มันเทาๆเราเป็นสักกรินรุ่นถัดไปกันเลยครับ <laughs> รุ่นถัดไปครับแบงค์
ห่วยซะเหลือเกิน iPhone 7 Plus
อันนี้เราก็เพิ่งรีวิวไป
ใช่ครับ
นะครับ iPhone 7 Plus เนี่ยราคามือสองตอนนี้อยู่เท่าไหร่
ประมาณ5,000
6,000 อยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งต้องแจ้งก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อ
6,000 ครับผม
iPhone 7 Plus ในปี 2022 ผมจะแนะนำให้คุณซื้อความจุ
อืม
128 กิก เริ่มต้นมันเป็นเท่าไหร่ 32 นะครับพอ
ครับผม
32 กิกเราใช้ในปี 2022 เนี่ยมันไม่ค่อย work ละนะครับมันติดปัญหาอัปเดตพื้นที่ในเครื่องไม่พอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าจะซื้อมือ
ใช่
2 มาเล่นนะ
ครับ
แนะนำเอา 128 นะครับข้อเสียหรือว่าจุดที่ผมไม่ชอบมากๆใน iPhone 7 Plus อย่างแรกคือเรื่องของกล้อง
มาเลยเหรอ
ใช่คือกล้องมันเทียบกับ Android ใน rate ราคา 5-6 พันน่ะผมบอกเลยว่าซื้อไม่ได้
แย่เลย ซื่อ
สู้ไม่ได้พอดีกลับตังไปหลายวันลิ้นกูพันหมดแล้ว
<laughs> ลิ้นเปรี้ยวแล้ว
ก็กล้องเนี่ยสู้ไม่ได้
ครับ
นะครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนกล้องหน้ากล้องหลังคือไม่ไหว
สู้ Android ในปัจจุบันไม่ได้เลย
ใช่ Android ในปัจจุบันเนี่ยจะมีเลนส์ Ultra Wide มาให้แล้วด้วยซ้ำนะครับอาจจะเป็นเลนส์64
ครับผม
ล้าน
108 ล้าน
โหมดหน้าชัดหลังเบลอ
ครับผม
คือทุกอย่างที่เป็นเรื่องของการถ่ายรูปอะครับ rate ราคานี้ Android ดีกว่าเยอะอย่างที่2ก็คือเรื่องของแบตเสื่อมกับร้อนไว
ครับ
คือไอแบตเสื่อมกับร้อนไวเนี่ยมันเป็นปกติของ iPhone Gen เก่าแต่ว่า iPhone 7 Plus เนี่ยร้อนไวมาก
ใช่
เอาไปเล่นเกมมาเนี่ยประมาณสัก5นาทีได้ไหม
ไม่ต้องเข้าเกมหรอกคือเราอยู่หน้า UI เกมอะหน้าล็อบบี้อะโหร้อนจัดเลย
ใช่นะครับแล้วก็พอเรานึกค่าตัวมันนะ 5,000 บาทกูเปลี่ยนแบตอีกประมาณ 1,300 ไหนความคุ้มค่าอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
พันเออเออ 6,000กว่าแล้ว
<laughs> มันก็เลยแบบเป็นเรื่องที่แบบคุณจะต้องคิดตรงนี้เผื่อไว้ด้วยคือร้อนแล้วก็แบตเสื่อมถัดไปก็คือเรื่องของการเล่นเกมที่มันกระตุก
ใช่ ครับผมใช่
สเปคมันถามว่าแรงไหมมันไม่แรงแล้ว
ครับ
นะครับเทคโนโลยีการผลิตมันน่าจะประมาณ4นาโนเมตรมั้ง
โอ้โหโคตรเยอะ
เก่าแรมให้มา3กิกซึ่งเยอะแล้วนะ
ในตอนนั้น
ในตอนนั้นเพราะว่า iPhone 7เนี่ยถ้าจะปิดแรม2ด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ iPhone 7 Plus ก็ดูแล้วเหนื่อยหน่อยแล้วก็อย่าง
อืม
ROV อย่างเงี้ยเอาง่ายๆไม่ต้องเกมสูงๆ ROV หรือว่า Free Fire อย่างเงี้ยครับเวลาคุณเล่นเนี่ยคุณจะต้องใส่พัดลม
ครับ
ไม่งั้นแม่งกระตุกยับคือ
หรือไม่ก็ต้องปรับต่ำสุดเลย
ใช่แล้วมีคนมาคอมเมนต์เฮ้ยมันกระตุกเพราะว่าพวกพี่ไม่เปลี่ยนแบตกูอ่านคอมเมนต์ปุ๊บกูไปเปลี่ยนแบตเลย
เออ ไป ไปเปลี่ยนเลย
ผลสรุปก็คือ
เหมือนเดิม
เอาเงินกูคืนมา
<laughs> ไปเอาแบตคืนก่อน
ผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าวะเอาไปเปลี่ยนแบตมาก็ยังเป็นอยู่ดังนั้นยังไงซะเล่นเกมในปัจจุบันนี้มันก็ไม่ไหว
เออ ไม่ไหวครับผม
นะครับอย่างที่4ที่เป็นจุดเสียของมันเลยคือมันไม่มี wireless charge
ครับ
ผมเป็นคนที่ติด wireless charge มาก
เพราะว่าซื้อรถที่มีไวเลส
ใช่นะครับยกเว้น Civic ของแบงค์นะฮะ Civic ตัวเก่าไม่มีนะฮะ
นะ <laughs> ร้อง
FC ฮะ FC
ร้องไห้เอาเป็นว่าข้ามไปเลย
ข้อเสียของมันคือมันไม่มี wireless charge
ครับ
แล้วก็หลังจากเนี้ยมันถึงจะเริ่มมีคือถ้าคุณเพิ่มตังค์อีกนิดนึงอะไปเอา8
ใช่
Plus หรือว่าไปเอา iPhone X อย่างเงี้ยไม่มี wireless charge เลยนะคือแบบมันน่าเสียดายเป็น gen สุดท้ายที่ไม่มี wireless charge อย่างที่5นี่คือจุดเสียหลักๆเลย
ครับ
เขาไม่ได้ไปต่อใน iOS
iOS 16
16 ซึ่งมันมี iPad ที่มันใช้ชิปตัวเดียวกันนะแต่ได้ไป
ได้ไป ใช่
แรมเท่ากันด้วยได้ไป
ครับ
แต่ iPhone 7 Plus ไม่ได้ไปซึ่งน่าเสียดายมากก็เข้าใจแหละมันนานแล้ว7ปีแล้วไอ้เหี้ยใครจะอยู่กันอีกอะ7ปีใช่ปะหมายถึงว่าสมาร์ทโฟน Android ใน7ปีมันไปกันหมดแล้วแต่ว่าด้วยคนที่ว่าคาดหวังว่าเฮ้ยในสมัย
ใช่
6s แม่งได้อัพเยอะ
ครับ
7 Plus แม่งต้องได้ด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่าแบบคาดหวังกับมันเยอะไปหน่อย
ใช่ อันนี้ผมนั่งเงียบเลยผมกลัวรถหวออย่างเดียว
ถ้าเอามันไปด้วย <laughs> อย่างน้อยกูมีเพื่อนคุยข้อดีของมันบ้างดีกว่า
<laughs> มา
อันดับแรกเลยคือเรื่องของราคา
ราคาถูก
ใช่ว่านะแค่ 5,000 บาทเราได้ iPhone ถ้าคนที่ใช้งานไม่เยอะมาก
ไม่ได้เล่นหนักหน่วง
เน้นแค่ความปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยว่าก็โอเคไม่ได้แย่แล้วก็มันมีสแกนนิ้วให้ใช้ด้วย
ครับผมใช่ หรือว่าจารย์ก๊อฟคิดแบบนี้วะ
อย่างที่2ก็คือเรื่องของตัวเคสฟิล์มมันหาง่าย
ครับ UAG
เค สฟิล์มแม่งถูกมาก
ใช่
ฟิล์ม20 บาท
ครับ
เคสเนี่ยประมาณไม่เกิน100
หาเกลื่อนเลยตอนนี้
ตลาดนัดเพียบอย่างที่3ที่มันเป็นจุดเด่นของมันใน iPhone 7 Plus เมื่อเทียบกับ rate ราคา 5,000 และเป็น iPhone นะ
ครับ
คืองานวิดีโอกับงานไลฟ์
เป็นยังไง
แม่งดีมากดีกว่า Android อ่ะวิดีโอที่ iPhone 7 Plus ถ่ายได้คือ 4K 30 เป็น
ครับ
4K 30 ที่ถ้าเทียบใน rate ราคานี้นะดีสุดแล้วเทียบกับ Android rate ราคา 5,000 บาท 4K กล้องหลังหรือว่า
ครับ
Full HD 60 Full HD 30 มันเนี่ยเฮ้ยแม่งโหดจริง
ใช่
เอาไปไลฟ์ใน IG เอาไปไลฟ์ใน TikTok เอาไปไลฟ์ใน OnlyFans
<laughs> ไหนไหน ไหนไหนก็ได้
มันชัดสุดนะครับนี่พุ่งตรงรุ่นที่3ครับแบงค์
ครับ เฮ้ยรุ่นที่สามก็ต้องเป็น
iPhone SE
ครับผม
2 มึงใส่แว่นแล้วมึงมองไม่เห็นเหรอ
ไม่กำลังคิดมุกอยู่รุ่นที่สามเอ๊ะคุณจะเล่นนารูโตะดีไหม
งู <laughs> โอ้ยอย่างงี้เนี่ยนะเฮ้ยรุ่นที่ 3ชื่ออะไรแล้ววะ
กำลังคิดอยู่เอ๊ะ ไม่เอาเอาเป็น
ไม่ใช่มินาโตะมินาโตะรุ่น 4รุ่น3มัน
ไม่ใช่ ต้องถามจูเนียร์จูเนียร์รุ่นสามชื่ออะไรนะ
ไอคาถาดินอะ
เออเอาเป็นว่าช่างมันครับรุ่นที่สาม
ชื่อไม่ใช่มินาโตะ
เดี๋ยวนัดขึ้นมา
ขึ้นมาให้แล้วกันแต่กูจำวิชาแกได้เพราะว่าแกโหดสุดแกเป็นอาจารย์ของโอโรจิมารุสัตว์อัญเชิญแกเป็นลิง
แกใจกระบอง รู้มากแล้วเรา
โอ้กูดูเยอะ ไม่แต่มาดูไม่เท่าแบงค์ มึงดูกี่รอบแล้ว
เอารุ่นนี้ก่อนดีกว่า
iPhone SE 2นะครับเป็นรุ่นที่3
ครับผม
iPhone SE 2 ในปัจจุบันนี้เนี่ยราคามือ2อยู่ที่ 8,000 บาท
โอ้
โดยประมาณ
เปิดตัวมาประมาณ 15,900
ประมาณนั้น
ครับผม
นะครับข้อเสียหรือว่าจุดที่ผมไม่ชอบอย่างแรกใน iPhone SE 2 คือจ
จอเป็นอะไรครับ
อเป็น IPS จอเล็ก
อืม
4.7 นิ้ว
ครับ
จอเป็นความละเอียด HD+
โอ้โห
คือ 3 อย่างนี้ก็แม่งแบบกับราคา 8,000 นะ
ตัดออกแล้ว
กับราคา 8,000 นะ
เอาจริง
แล้วถ้าเกิดว่าคุณแบบเฮ้ยคุณอยากได้จอเล็กอะคุณอยากจอแบบเนี้ย
อ่ะ
คุณไปซื้อ 8 ก็ได้
ครับ
นะครับนี่คือจุดหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าถามผมนะ 8,000 บาทให้มาซื้อมือถือจอเล็กจอ HD จอ IPS
ครับ
ผมทำใจไม่ได้แม้ว่าจะเป็นมือ 2 แล้วนะแต่ว่าอันนี้นานาจิตตัง
ทำใจไม่ลง ครับแล้วแต่คนชอบ
บางคนเขาชอบอย่างที่2นะครับก็คือมันเรื่องของกล้อง
ครับ
iPhone SE 2 เป็นสมาร์ทโฟนราคา 8,000 ที่ให้กล้องมาแค่ตัวเดียวเป็นกล้องที่แบบเก่งเรื่องของซอฟต์แวร์แต่ฮาร์ดแวร์คือเก่ามาก
ตัวเดียว ครับ ครับผม
นะครับ f ประมาณ 2.4 อ่ะปัจจุบันนี้เนี่ยมือถือราคา 5,000 หรือ 8,000 เนี่ยค่ารูรับแสงจะกว้างมากเซ็นเซอร์จะใหญ่มากนะครับถ้าเทียบกับ
ครับ
Android นะตัวนี้เป็นกล้องเดี่ยวไม่มีเลนส์ ultra wide ไม่มีรูรับแสงกว้าง
ไม่มีอะไรเลย
ใช่
ครับ
ไม่รู้อะไรเลย
เออแล้วซื้อมาทำไม
ไม่รู้เขาชอบ
<laughs>
ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบคือเรื่องของกล้องที่มันใช้งานได้จำกัดเซ็นเซอร์เก่าแล้วก็เวลาถ่ายที่มืดก็จะแบบ
ครับ น้อยอะไรยิบรายยับ
noise ระยิบระยับเป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ
ครับผม ใช่
อย่างที่3คือเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดีย
ครับ
จอมันเล็กเวลา touch อย่างนี้มันฝืดมือ
อืม
นะครับแต่คุณสามารถใช้
เจ้ารอลื่น
เจลหล่อลื่น <laughs> ไม่ใช่สิ
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
มึงจะต้องใช้ฟิล์มนะครับฟิล์มที่มันเคลือบสาร
อ่าครับ
oleophobic มาช่วยแต่แบบเราจะไปใช้ชีวิตให้มันลำบากแบบนั้นทำไมกันวะ
อืม ทำไมเราต้องไป add-on เพิ่ม
ใช่นะครับคุณไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่า
ใช่ ใช่
นะครับโซเชียลมีเดียมันเล่นแล้วมันปวดตามาก
มันต้องเพ่งด้วย
ใช่
จอมันเล็กด้วยไถมันฝืดด้วยอ่ะครบแล้วเนี่ยจอ
ใช่
HD ด้วยจะดู creative content อะไรเงี้ยไม่ฟิน
คอนเทนต์อะไร เงี้ย ลำบาก
ภาพไม่คมไม่โต
เดี๋ยวข้อดีของมันดีกว่า
เออ
นะครับเพราะว่า iPhone SE 2 มันเพิ่งเปิดมาดังนั้นข้อดีอย่างแรกของมันเลยคือสภาพมือ2มันยังดีอยู่
ใช่
คือ iPhone SE 2 เนี่ยออกมาได้แค่ประมาณ2 ปีเพราะมันเปิดมาในปี
2 ปี
2020
ครับเครื่องยังไม่เก่ามาก
ใช่พอเครื่องมันยังไม่เก่ามากเนี่ยนะครับเวลาคุณซื้อมือ2มาเนี่ยซีลเอยฮาร์ดแวร์เอยแบตเอยบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณหาสภาพเรียมๆนะไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
ลำโพงก็ไม่แตก
ครับ
แบตก็ไม่เสื่อมตูดชาร์จก็ไม่พังเห็นไหมมันแบบมันได้สภาพดีพร้อมใช้ถ้าแบบชอบเครื่องเล็กหรือว่ารับในข้อเสียมันได้แล้วเนี่ยคุณอาจจะ
ครับ
happy กับมันก็ได้ข้อดีอย่างที่2คือพกพาง่ายด้วย
ครับผม
นะครับ ถ้าเราเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ feeling การพกพาของมันเนี่ยอารมณ์แบบคุณพกบัตรเครดิตอะ
เออใช่
บางๆเบาๆนะครับผู้ชายที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบสไตล์แบบไอ้จอมอะไอ้เหี้ยแบบสายล่องไปหาหญิงคนนั้นกลับมาหาหญิงคนนี้ไปหาหญิงคนโน้นพวกไปง่ายๆไปไวๆไม่ชอบมีอะไรพกติดตัวเยอะๆคุณ
นะ ใช่
happy
พวกมูฟไว
พวก move ไวหญิงเยอะ
<laughs> ยิงเยอะ
นี่เพื่อนผมนะชื่อจอม
ใช่เอา แล้วตอนมือถือหายก็ไม่รู้ตัวว่ามูฟไว
สุดท้ายสาวเอามาคืน
<laughs> ครับผม
อันนี้คือเรื่องจริงเพื่อนผมเองนะครับอย่างที่ 3 iPhone SE 2 ข้อดีของมันเลยคือมันมี
ครับ
wireless charge
โอ้
มันมีการกันน้ำ IP67
ครับผม
ซึ่งมันดีมาก
ใช่
ผมไม่แน่ใจว่ากันน้ำ IP67 หรือ 68 นะแต่ว่ากันน้ำแล้วฟีเจอร์กันน้ำในปัจจุบันนี้ผมว่ามันยังใช้งานได้อยู่ถ้าเครื่องที่คุณได้มาเนี่ยครับมันเป็นเครื่องสภาพเรียมๆขายประมาณปี 2021 อย่างเงี้ยเฮ้ยซีลมันยังกันได้อยู่บางรุ่นเนี่ยเผลอๆแม่งมีประกันเหลือด้วยซ้ำนะครับผมมองว่ามันคุ้มตรงนี้แหละก็ประมาณนี้นี่คือข้อดีข้อเสียของ
ครับ ใช่ ใช่ใช่
iPhone SE 2 นะครับที่ผมมองว่ามันไม่ถึงกับไม่น่าซื้อเลยแต่ให้ผมซื้อ
ครับ
8,000 ซื้อไหม
ผมก็ไปซื้อ
ผมไม่ซื้อ
ครับ
ทำไมไม่ซื้อครับ
โอ้โหจอขนาดนี้
รุ่นที่
ครับผม
4 รุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา
มินาโตะ
จำได้ไหมล่ะ
เออจำได้ไหม
เป็นยังไงคาถาเขาดีไหม
คาถาเร็วกว่าแสงนะ
ครับเขาเรียกประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะโอ้โหดูบ่อยนะเราอะ
แห่งโคโนฮะ ดูบ่อย
สู้
รุ่นที่สี่ครับ
รุ่นที่ 4 เป็นรุ่นที่แฟนๆทางบ้านขอมาเยอะ
ไอโฟน ครับ
นะครับใครไม่ขอก็ไม่เป็นไรแต่ว่าหลายๆคนขอมาให้เราทำรีวิวแล้วก็ตะเกียก่อนที่เราจะมาอัดกันเนี่ยผมได้ลองไป search ใน YouTube
ครับ
ทุกครั้งที่ผมทำรีวิวเกี่ยวกับ iPhone XR ไปเนี่ยนะครับยอดวิวแบบเกินล้านหมดเลย
ครับผม
งงมากจะมาดูอะไรกันก็ไม่รู้
อืม นั่นน่ะสิ
iPhone XR คือเบอร์ 4 ที่ผมไม่แนะนำให้คุณซื้อในปี 2022 ถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ประเด็นของ
เอาทำไมอ่ะ ครับ
iPhone XR คือคุณเพิ่มเงินอีกนิดเดียวอ่ะ
คุณจะไป
คุณจะได้ iPhone 11 กับอีกอันนึงคือในราคาที่เท่ากันครับคุณจะได้ XS Max
โอ้โหตัวท็อป
ใช่ซึ่ง XS Max จอดีกว่า
ครับ
มีกล้องซูมมาให้แล้วก็ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยนะครับ XS Max แม่งแพงกว่าเยอะมากกูงงมากว่าราคามือสองตอนนี้ทำไมราคามันเท่ากันวะ
ใช่ มันเหลือแค่นี้
คืองงกับตลาดมือสองตอนนี้มาก
<laughs> ใช่
ทำไมคนถึงนิยม XR มากกว่า XS Max
นั่นน่ะสิ
ตึ๊บเลยครับ
ครับ
แต่ว่าพอจะมีเหตุผลอยู่นะครับคือเรื่องของอายุของมันข้อเสียของ
ได้
iPhone XR
เป็นยังไงบ้าง
ที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้คุณซื้ออย่างแรกคือเรื่องของจอ
ครับ
ตัวนี้มันเป็นจอเหมือน iPhone 11 คือเป็น panel IPS
ครับผม
เป็นจอ HD ความสว่างก็ไม่ได้สูงมากในราคานี้คุณมีทางที่คุณจะได้จอที่ดีกว่านี้
ใช่
เล่นโซเชียลมีเดียได้ฟินกว่านี้ดูหนังได้ฟินกว่านี้ผมมองว่าจุดแรกที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเพราะจอ
ครับ อืม
เงียบเลยนะมึงอ่ะ
เนอะไม่ผมกำลังคิดตามอยู่ไง
อันดับที่ 2 ที่ทำไมผมถึงไม่แนะนำให้คุณซื้อ XR ในปี 2022 คือเรื่องของกล้
ครับ ทำไมอ่ะ
องเดี่ยว
อ๋อพ่อเลี้ยงเดี่ยวอีกแล้ว
ใช่อย่างราคาเนี้ยถ้าเกิดคุณมอง X
ครับ
iPhone X คุณได้กล้อง 2 ตัวราคานี้คุณได้ XS ที่เป็นกล้องหลักแล้วก็กล้องซูม
อืม ครับ
ราคานี้ถ้าเกิดคุณเพิ่มเงินอีกนิดนึงคุณจะได้ iPhone 11 ซึ่ง
11
iPhone 11 เนี่ยมันมีเลนส์ Ultra Wide
สองกล้อง
ใช่นี่คือจุดหนึ่งที่ผมมองว่ากล้องเนี่ยมันแบบมันขาดซูมมันขาด
เป้งๆเลย
wide
ครับ
แบบมันไม่ค่อยคุ้มกับราคาที่คุณจ่ายไปแล้วคุณได้กล้องเดี่ยว
อืม
นึกออกไหมแต่โดยรวมเนี่ยคุ้มกว่า SE 2 ตะกี้นะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
ใช่แต่คือมันแบบผมว่าเรื่องกล้องเนี่ยถ้าคุณสเปนเงินไปขนาดนี้แล้วคุณได้กล้องเดียวเนี่ยบางครั้งมันอาจจะแลดูไม่ค่อยคุ้มมั้ง
ครับ
แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนนี้บอกไม่ได้นะครับข้อเสียหมดแล้ว
หมดแล้ว
ใช่เอาแค่นี้พอ
โอ้ไวจัง
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อได้ไหม
ก็ได้
ก็ลองฟังข้อดีเขาไว้แล้วกัน
เอามา
อันดับแรกเลยนะครับข้อดีของมันคือดีไซน์มันร่วมสมัยเคสฟิล์มมันใช้ร่วมกับ iPhone 11 ได้
ครับ
นะครับข้างหลังเนี่ยเวลาคุณเอาเคสของ iPhone 11 มาใส่เนี่ยมันจะเว้นไว้เยอะแต่พอใช้ได้นะครับมันมีฟิล์มที่มันแปลง
อืม ครับ
XR เป็น 11 ด้วยซ้ำก็ดีไซน์มันร่วมสมัยครับมันถือแล้วหล่อกับราคาที่คุณจ่ายไป
11ก็มีครับ อืม 8,000
8,000 9,000 10,000อย่างเงี้ย
9,000 ครับผม
ถ้าเราเทียบกับ iPhone 8 Plus เฮ้ย iPhone 8 Plus มันเก่ากว่าดีไซน์มันไม่ร่วมสมัยกว่า
ครับผม
ตัวนี้มันดีไซน์เหมือนกับ iPhone 11 เลย
อืม
ข้างหน้าจอใหญ่ด้วย
ใช่
อันนี้จุดหนึ่งที่มันดีคือจอมันใหญ่โอเคจอมันเป็น HD จอมันเป็น IPS แต่ว่าจอมันใหญ่กว่าพวก XS นะ
ครับ
ครับนี่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ2ในเหรียญราคาเท่าๆกัน CPU ที่คุณได้
ใหม่กว่า
ใหม่กว่า X นะครับใหม่กว่า 8 Plus
ครับผม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวซอฟต์แวร์ของมันเนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ generation ใหม่
ครับ
ถ้าเกิดยังจำภาพของ iPhone X ที่มันมืดๆมัวๆได้ XS จะเป็น gen ที่ภาพสว่างขึ้นแล้วค่อยกลับไปมืดอีกทีใน iPhone 11 มันเป็น
อืม
gen ที่ภาพเนี่ยสวย
ครับ
นะครับแล้วก็ผมมองว่าหลายๆคนอาจจะชอบในเรื่องนี้โหมดลูกเล่นโอเคมันมีกล้องเดี่ยวก็จริงแต่ข้อดีของมันเลยที่ XS ไม่มีคืออะไรรู้ปะ
คืออะไรครับ
มันสามารถถ่าย portrait จากเลนส์เดียวได้
อ่า
อันนี้เจ๋งเพราะว่า
ชาญฉลาด
iPhone X หรือว่า iPhone XS เนี่ยเวลาคุณอยากจะถ่าย portrait นะครับ
ต้องสลับ
ต้องใช้เลนส์ซูมอย่างเดียวบางทีเราแบบอยากจะถ่าย
ใช่ครับ
portrait แฟนในระยะเนี้ยไม่ได้มึงต้องไปไกลๆเลยอ่ะ
อืม นู่นไปหาเมียใหม่อ่ะ
ใช่เอาไม่ใช่ไปด้วย
<laughs> โอเค
แล้วมันภาพมันจะมืดได้ง่ายอันนี้มันตัดหลอกๆก็จริงแต่ว่าถ้าอยากจะถ่าย
ครับ
portrait สวยๆอ่ะบางที iPhone XR มันก็แบบ
ง่ายกว่า
มันง่ายกว่านะครับสุดท้ายคือเรื่องของการขายต่อ
อ่า
อย่างที่ผมเล่าครับว่าเฮ้ยทำไมคนถึงซื้อ
ขอเยอะ
ทำไมคนขอเยอะทำไมคนถึงซื้อ
ใช่ไหม
XR กันมากกว่า iPhone XS Max
ครับผม
หรือว่า iPhone X ที่ราคาใกล้ๆกันกูงงมากเพราะวันที่มันออกเนี่ยครับ XS ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 35,000 XR เนี่ย
ครับ
30,000 คือถ้าจะไม่ผิดนะห่างกันประมาณ
อืม
5,000 8,000 หรือ 10,000 นี่แหละเพราะว่าผมเป็นคนที่ไปซื้อมาเองด้วยซ้ำ
ครับ ใช่
ก็นั่นแหละคือมันปล่อยง่าย
ครับ
อีกอย่างคือในท้องตลาดเนี่ยมันมีอยู่2ประเภทประเภทแรกก็คือกล่องใหญ่กับเจนใหม่ที่มันเป็นกล่องบาง
อ๋อเออผมได้มาเล่นตอนนี้เป็นกล่องบางแล้วใช่
กล่องบางแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณได้กล่องบางนั่นหมายความว่าคุณได้มือถือที่เป็น
ครับ
generation ใหม่
ครับ
คือแบตมันจะอึดกว่าซีลยางบางเครื่องยังพอใช้งานได้อยู่มีแม้กระทั่งในท้องตลาดเนี่ยบางเครื่องที่ยังไม่ได้ activate ด้วยซ้ำดังนั้นเครื่องสภาพเรียมๆเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะแบบหาได้อยู่และเครื่องสุดท้ายที่เป็น
ครับผม
iPhone ที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้คุณซื้อในปี 2022
และผมก็ไม่ค่อยแนะนำคุณผู้ชมสักเท่าไหร่หรอกครับ
นั่นก็คือ
iPhone 12 mini นี่
ทำไม Echo
<laughs> รุ่นสุดท้ายแล้วตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นกันหน่อยพวกเรา
อะไรวะ เหมือนนายกจะลาออกดีใจทำไมนายกอบต.
<laughs> เดี๋ยว iPhone 12 mini
ครับ
ทำไมถึงไม่น่าซื้อ
ครับอันดับแรกแบตมันไหล
ก็ อ่า
แม้ว่าคุณจะเปิด 4G
หรือ 5G ก็ตาม
5G นี่ไม่ได้ว่าแบตไหลเรียกว่าแบตไหล <laughs> โคตรไหลอ่ะ
ใช่ครับ
ยังจำได้เลยตอนที่เรามาเล่นเกมกันอ่ะ
ช่วงแรกๆเลย
1 ชั่วโมงลดไป40ได้มั้ง
ครับเหมือนแบตเสื่อมอ่ะเออ
ร้อนด้วย คือตะกี้เราเพิ่งด่า iPhone X แบตเสื่อมกันไปใช่ป่ะ
ครับใช่
iPhone 12 mini
แบต 100% สุขภาพแบต
100% ใหม่ด้วยเพิ่งซื้อด้วย
เพิ่งซื้อเลย
เปิด 5G เล่น
ไหล
<laughs>
ปล่อยให้ไหล
ให้ไหล ไป
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็ลอยลงสู่ทะเล
ก็เป็นเรื่องที่แบบผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบ ในราคาเนี้ยครับ ตอนนี้มือ 2 มันอยู่ที่ประมาณ 14,000 15,000 คุณสามารถที่จะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อรุ่นก่อนหน้าอย่าง iPhone 11 Pro Max หรือ iPhone 11 Pro แล้วคุณไปเปลี่ยนแบตผมบอกเลยว่าแบตเนี่ยอึดต่างกันฟ้ากับเหว
ครับ ใช่
นี่คือพูดตรงๆเลยนะครับ
หรือไม่ก็ซื้อ Android
ใช่ถ้า Android เลยราคาเนี้ยบอกเลยแบตอยู่ได้ 5 วัน เพราะว่าซื้อ power bank ไปด้วยอันหนึ่ง <laughs>
<laughs> ของแถมก็เยอะอ้าวสรุปเข้า Android เฉย
อันดับที่ 2 ครับ
ครับผม
เรื่องของราคามือ 2 ของมัน
อ่า
ราคามือ 2 มันอย่างที่ผมเล่าครับว่า 14,000 15,000 ราคานี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มเงินอีกนิดนึง
อืม
คุณจะได้ iPhone 12 ซึ่ง iPhone 12 มันดีกว่ามากๆ
ใช่
เรื่องของแบต iPhone 12 ดีกว่า
เรื่องของจอ
จอก็ดีกว่า
ครับผม
ขายต่อดีกว่า
ครับผม
นะครับคือมันปล่อยง่ายกว่าเพราะมันเป็นมือถือที่
นิยม
นิยมมาใช้คำนี้ดีกว่านิยมแล้วก็มันปล่อยง่ายกว่า
ครับ
12 mini 12 mini ตลาดมันเล็กมากๆ
ใช่ครับ
12 เนี่ยตลาดมันกว้างเลยนะครับทำให้เวลาเราจะจ่ายเงินไปซื้อมือ2เนี่ย
ครับผม
14,000เนี่ย
คิดแล้วคิดอีก
ยังไงดีวะ
เพิ่มดีไหมนะ
หรือไม่ก็ในราคาเดียวกันเนี่ยคุณสามารถไปเอาพวก 11 Pro 11 Pro Max
ครับผม
ผมมองว่านะถ้า 12 mini กับ 11 Pro Max เนี่ยผมเอา 11 Pro Max ดีกว่าเอานี้จริงๆ
แบต แบตเนาะ
แบตจอกล้อง
กล้องครับ
ใช่ไหม
ใช่คุยกับผมใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
กูอยากชอบอะไรอย่างนี้มีความเมาด้วยนิดนึงนะครับอันนี้คือทัศนคติส่วนตัว
<laughs> ใช่ครับ
นะครับอย่ามาเรียกผมไปปรับทัศนคติผมไม่เอาผมยังมีพนักงานที่ต้องดูแล
<laughs> หลายคนด้วย
อย่างที่3ที่ผมไม่ชอบมันเล็กไปหน่อย
ครับ อ๋อ
จอมันเล็ก
ใช่
มันพอเทียบกับของผมแล้วเนี่ยผมใหญ่กว่าหลายเท่า
เฮ้ยหมายถึงมือถือแหละใช่ครับโอเค
ใช่นะครับคือพอจอมันเล็กปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเล่าว่าพอเราไปเทียบกับตัวที่มันใกล้ๆกันอย่าง 11 Pro 11 Pro Max หรือ iPhone 12 อย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่ได้ว่ะแต่หลายๆคนซื้อมันเพราะมันเป็นจอเล็กนะอันนี้แจ้งไว้ก่อนในโดยส่วนตัวผมมองว่าจอมันเล็กไปหน่อย
เมื่อ แล้วแต่บุคคล
อย่างแบงค์อะแบงค์ชอบไหมจอมันเวลาเล่นเกมมันยังไงวะ
ไม่ชอบเลยครับ มันเล่นไม่ฟินอ่ะเออเพราะว่าทุกวันนี้ก็ใช้จอ6.8แล้วนะครับ
โอ้โหจัดแม่หรูจังวะ กิ่งไป ทีนึง
X X X ด้วย
ข้อดีของมันมีไหม
<laughs> มีครับ
อันดับแรกมันเป็น iPhone เรทราคาต่ำกว่า 15,000 มือ 2 ตัวเดียวที่มี 5G ให้ใช้ iPhone 12 ที่เป็นรุ่นพี่เขาเนี่ยนะครับราคามือ 2 ตอนนี้อยู่ที่ 20,000 ดังนั้นตัวนี้ต่ำ
อืม
15,000 ตัวเดียวเลยที่เป็น iPhone แล้วมี 5G
ราคายังแข็งอยู่นะ
ใช่นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าอยากใช้ 5G ของ iPhone
ครับ
นะครับแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีมากแต่มันคือ iPhone แล้วมันถูกสุดที่มี 5G คุณก็ต้องใช้ตัวนี้
ใช่
2 ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพความแรงในเรทราคา 15,000 ถ้าเทียบกับ iPhone ด้วยกันมันคือตัวที่แรงที่สุด
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้
ใช่
เพราะถ้าเราเทียบกับ 11 Pro Max 11 Pro Max ชิปเก่ากว่า
A13
มันเก่ากว่าเอาง่ายๆนะครับมันเก่ากว่าทำให้เกมหลายๆเกมเนี่ยมัน
ใช่
setting ได้ไม่เหมือนกันเช่น Genshin
ครับผม
หรือว่าจะเป็นพวก Apex Legends อย่างเงี้ยหรือว่าเกมใหม่ๆในอนาคตเนี่ยตัวนี้ก็จะโดนทอดทิ้งหลังสุดอันนี้พูดตรงๆนะครับก็เรื่องของการเล่นเกมโอเคละถ้าเกิดว่าคุณรับได้เรื่องของความร้อนเรื่องของแบตไหลถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันลื่นๆยาวๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวที่เล่นเกมดีแล้วก็แรงสุด
ครับผม ใช่ ครับ ครับ
อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น
อ่า
และ Wireless Charge
ครับ
ในเรทราคานี้ครับมันน่าจะเป็นตัวที่กันน้ำกันฝุ่นดีสุดแล้ว
ครับ
IP68
แน่นอน
6 เมตร 30 นาที
30 นาทีครับ
บ้าไปแล้วไอ้เหี้ยมึงจะดำไปเจอใครอ่ะ
<laughs> ฉลามไง
เมกาดอน คือมันดีมากเรื่องนี้ให้ไปเลยบางท่านเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนผมอีกเหมือนกัน
ครับ อ่า
อันนี้สายวิศวกรละ
ครับ
อยู่ไซต์งานตากแดดตากฝนหนีเมียเหมือนพี่แพมจมน้ำไปแบบเมียถือลูกซองมาจะไล่ยิงคุณจมไปได้แล้วคุณมุดไปที่อื่น
ครับ กูว่าโทรศัพท์กับคนอะไรตายก่อน
<laughs> กูว่าคน แต่คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมุดไปใต้น้ำแบบ Mission Impossible อย่างเงี้ยตาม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 ใช่ไหม
<laughs> อ่าครับ อ๋อ แล้วก็ด่ากูดูหนังเยอะ
<laughs> คือถ้าเกิดคุณอยากจะทำอย่างนั้นเฮ้ยมันไปได้นะครับ6
ครับ ใช่
เมตร30 นาทีอ่ะเอาดิคุณหนีกระสุนได้อ่ะตอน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 ไม่ห้ามเหรอ
เออ ไม่เอา
ไม่ห้ามเลยนะ
ไม่เอา
อันนี้คือจุดดีของมัน
ครับผม
หรือคนที่ใช้ BM นะครับ BM เนี่ยมันจะมีปลดล็อกรถได้ผ่าน iPhone
อืม ด้วยมือถือครับผม
ซึ่ง iPhone 12 เนี่ยมันใช้ปลดล็อกได้
ใช่
Tesla เอ่ย Mercedes-Benz เอ่ย
ครับ
มันใช้ iPhone 12 ในการปลดล็อกได้
ไม่ต้องใช้กุญแจ
ใช่ซึ่งถ้าเกิดว่าทำมือถือหายก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> นี่คือ 5 รุ่นของ iPhone ที่เราไม่ค่อยแนะนำให้คุณซื้อเท่าไหร่
ครับผม
ในปี
2022
มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
ใช่ครับแล้วแต่บุคคลแล้วกันว่าจะพิจารณายังไง
ใช่อันนี้เงินคุณนะครับผมไม่ได้เอาปืนอาก้าไปจี้
ครับ นี่ไงผมนึกว่าคุณจะกระชากคอเสื้อยังไง
อ๋อ คือคุณตัดใจเองได้ว่าคุณจะ happy กับมันไหม
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกรุ่นที่เรามาเนี่ยอย่างที่คุณเห็นครับมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียคุณลอง weight น้ำหนักเอาเองแล้วกันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยหยิบ iPhone 12 mini มาแล้ว iPhone 12 mini เฮ้ยเชี่ยพี่เขาห้ามซื้อว่ะไม่ใช่เราแค่บอกว่ามันไม่ควรเราแค่บอกว่าเฮ้ยสำหรับเราแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อ
เออ ตึงตึงแขนนะ ใช่ครับ
เพราะนี่คุณก็ลองฟังไว้แล้วกันถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับสามารถจะคอมเมนต์ขอมาได้อีกนะครับใต้คลิปนี้หรือว่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆนะครับฝากนิดนึงช่องเกมจ๋านะครับ subscribe ไม่ขึ้นหลายเดือนแล้วครับ
ครับผม อ๋อ ครับ
ใครที่อยากจะดูทดสอบเกมห่วยๆเฮ้ย
โหดโหดนี่เออ
เอาโหดๆใช่ไหมก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง
เกมจ๋าครับผม
เบิร์นแคมเอาไปทำอะไรเบิร์นแคม
<laughs> นั่นน่ะสิไปเกมจ๋าครับผม
ไปเกมจ๋า นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด
ครับ
subscribe ช่องกูแซบให้หน่อย
ได้ครับ
กับช่อง tump yung นะครับไม่รู้คลิปนี้ลงช่องไหนฝากไว้ก่อนแล้วก็ใน
ครับผม ใช่ฝากให้
TikTok นะครับ Official นะครับกูแซบ
ครับ
Official ก็จะไปกดติดตามกันได้
เออนั่นน่ะสิแล้วมึงกับกูมานั่งอย่างนี้เราจะเป็นมีมอีกปะวะ
เอ้ยกิมมิโนโตะ <laughs> คือมีคนตัดคลิปพวกเราไปลง TikTok อันนี้บอกก่อนถ้าไปตัดมีมตลกตลกน่ารักน่ารักเราไม่ว่านะครับแต่บางคนเนี่ยแม่งดูดไอ้เหี้ยดูดเนื้อหาไปลงอ่ะอันนั้นคือแย่นะครับอันนั้นไม่ได้นะครับโดนฟ้องตอนนี้น่าจะเรียกค่าเสียหายไปประมาณเกือบ10
ครับ ครับ
ล้านละ
เฮ้ยหน่วยเป็น
ดอง <laughs> เจอใหม่คลิปหน้าครับอยากดูอะไรอยากดูอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวีดัตเฮ้ย
สวัสดี
เฮ้ยถูกแล้ว
ลาไปก่อย
วันนี้เราไม่เล่นมุกบริษัทกันเลย เชื่อพี่แพมจะโกรธแล้ววะ
เคโอติกครับ
เฮ้ย
จะบอกว่า